โอ้นะครับ พี่น้องเอ้ยฝนตกนะครับ ฝนตกนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องสู้กันไปนะครับ นี่ แต่มีร้านนี้เขาไม่กลัวฝนนะครับ จักรยานนะครับ ผมเป็น biker นะครับ ก็เป็นจักรยานปั่นมือสองมือ มือสองนะครับ สวยๆนะครับ นี่ เป็นร้านเดียวที่ไม่กลัวฝนนะ <laughs> อันอันนี้เป็นมือสองใช่ไหมครับพ่อค้า
สองร้านเลยครับ
อ่าบอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหม มีเบอร์โทรไหม
นี่ครับ
เอาบอกเบอร์โทรนิดนึง
ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหกครับ
โอเคครับ ก็เป็นจักรยาน biker นะครับ จักรยานปั่นนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ราคาเริ่มต้นยังไงเนี่ยพ่อค้า
ก็ถ้าเป็นคันอันนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อืม
ถ้าเป็นรองลงมานี่ก็พันกว่าบาทของญี่ปุ่นตัวนี้
อ๋อ
รองมาก็พันกว่าบาท
ครับผม ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นมั่งไทยมั่งผสมกันนะครับ
ครับผมก็ผมก็เคยไปรีวิวนะจักรยาน
พวกนี้ก็สองพันสามพัน